สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้จะพาไปทำบุญจ้า วันนี้เป็นวันหยุดนะจ้า วันนี้ไปทำบุญนำกันเลยค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิเอาบุญมาฝากเด้อจ้า ไปร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตเด้อจ้าพี่น้องนะ วัดป่าประชาบำรุง บ้านโคกสูง ตำบลห้วยยาง อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เอาโรงทานนะคะ มาตั้งเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมนะคะ ที่เพิ่นมาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะจ้าพี่น้องจ้า มาเอาบุญนำกันนะจ้า มื้อนี้ก็เอาโรงทานมาตั้งนะคะ ก็มีน้ำหวานนะจ้าพี่น้อง น้ำหวาน น้ำดีโดนะคะ แล้วก็ต้มเส้นนะจ้า ต้มเส้นนะคะ เส้นร่อนว่าซั่นนะ นี่ เรามาตั้งสดๆ กันเลยนะจ๊ะ ต้มเส้นก็ต้มอยู่กับหม่องเลยค่ะ บ่ได้พกมาเอง มาต้มที่นี่เลยนะจ๊ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ ตอนนี้กำลังจะตั้งจ้า ผู้ใดทันได้มานะคะ ก็ฟ้าวมาเด้อจ้า มาเอาบุญนำกันนะคะ บุญเขาก็มีระหว่างวันที่ 21 ฮอด 23 นะคะ วันนี้วันที่ 23 นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันตัดหวายนะคะ ฝังลูกนิมิตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาอนุโมทนาสาธุมานำกันเด้อจ้า มาเอาบุญใหญ่นำกันเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า นี่ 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 คณะญาติโยมเริ่มทยอยมาแล้วนะจ๊ะ เราก็ไปตั้งแต่เช้าว่าซั่นเนาะ แต่ต้มเส้นของเรากำลังดังไฟอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ คนกำลังดังค่ะ <laughs> นี่ เอาน้ำไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า มา มา คณะศรัทธาต่างๆ นะคะ ที่เพิ่นมาร่วมงานมาแต่สถานที่ต่างๆ เนาะ มาหลายหม่องหลายจุดหลายบ้านหลายจังหวัดเนาะ เพิ่นมาร่วมงานพิธีคือกันนะคะ เฮาก็อยากจะให้เพิ่นอิ่มท้องเนาะ นี่มาเอาบุญนำกันนะคะ บุญใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ น้ำหวานของเรา แจกจ่ายไปเรื่อยๆ แจกจ่ายไปเรื่อยๆ ก็มีคณะครูนะคะ ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อเฮ็ดโรงทานนะคะ ก็เอามาให้กับญาติโยมที่เพิ่นมาร่วมทำบุญนี่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคือกันนะจ้า นี่บุญใดเฮ็ดหยังได้หยังเฮาก็สาธุเอานะ เอ้ย มาจ้า นางรำก็มาแล้ว เพิ่นบอกว่ากินก่อนไปรำก่อนเด้อ ว่าซั่นนะ เอาเลยค่ะ แต่กับข้าวทันได้เสิร์ฟ กันนี่กำลังตั้งอยู่ค่ะพี่น้องจ้า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอาน้ำไปก่อน กินน้ำไปก่อน เดี๋ยวต้มอาหารกำลัง ต้มเส้นกำลังจะตั้งหม้อ ตั้งหม้อยังไม่เดือดเลย จูไฟเข้าไป จูไฟเข้าไป ปรุง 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 ปรุงจ้ะพี่น้อง ปรุง ไฟบ่ลุก ไฟบ่ลุก เฮ็ดจั่งใดล่ะคะ ผัดวี ผัดวี ผัดวีจ้า ว้าย ผัด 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 ผัดจ้ะ ผัด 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 ผัดจ้ะ ผัด ผัด วี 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 เอาลุก ลุก ลุก ผัดไปจ้ะ ผัด ดังให้มันเร่งๆ ไฟจ้ะ เร่งไฟ อ้าย เดือดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เส้นเรากำลังมานะคะ ตักเส้น ตักเส้น ตักเส้นก่อน นี่แหละค่ะ ต้มเส้น ต้มเส้นร่อน เส้นร่อน เส้นร่อนนะคะ วุ้นเส้นนั่นแหละ เติมน้ำเข้าไปอีกจักหน่อยนะ ญาติโยมกำลังทยอยมานะคะ แขกกำลังทยอยมาร่วมทำบุญนะจ๊ะ นี่ ต้มเส้นของเราก็กำลังจะได้เป็น อ้าว เอาใส่บาตรกันเนาะพี่น้องจ้ะ อันดับแรกเราก็เอาไว้ใส่บาตรใส่เพลก่อนเนาะ นี่เตรียมไว้ให้เพล อันนี้ให้แม่ครัวจ้ะพี่น้องจ้า ตักไว้ก่อน แบ่งไว้ก่อนจ้า อิ่มกันถ้วนหน้า สามีน้อยกินน้อย มีหลายกินหลายนะจ้ะพี่น้องจ้า นี่เอาบุญมาฝากนำกันเนาะ โอ้ จ้า นี่ก็ความตั้งใจเนาะ อยากมาร่วม มีหน่อยก็กินน้อย มีหน่อยกินน้อย มีหน่อยกินน้อย มีหลายกินหลาย โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ส่ำนี้ก็มีบุญแล้วเนาะจ้า เอาบุญนำมาฝากกันเนาะ ไป มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆๆๆๆ จากฝีมือแม่ครัวครูปุ้มนะคะ นี่ อร่อยเยี่ยมสุดๆ เลย เพิ่นยกนิ้วให้เลยว่าซั่นล่ะ แม่ครัวทำอร่อยมากเลย นี่แจกแล้วนะจ้า เข้าแถว นี่ค่ะ พี่น้องเฮากะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ บ่ญาดกัน ไม่แย้งกันว่าซั่นเนาะ เว้ย ต่อแถวก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ น่ารักมากเลยเพิ่นน่ะ เอาไว้คนละถ้วยสองถ้วยจ้าพี่น้องจ้า บ่อิ่มจั่งมาเอาใหม่จ้า เพิ่นน่ะ ต่อแถวตาฮักตาฮัก เด็กน้อยเด็กนิดเด็กหน่อยนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มานะจ้า เพิ่นบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ฝีมือครูปุ้ม เพิ่นน่ะ แม่ครัวของเรา ยิ้มบ่หุบเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เย็นสบายบ่ฮ้อนนะจ้า นี่ มาอนุโมทาธุมานำกันเด้อจ้า เอาบุญมาฝาก เอาบุญมาฝากกับพี่น้องจ้า นี่ เอ้ย เห็นเพิ่นยิ้ม เพิ่นอวยพรนะ เฮาก็มีความสุขเลยค่ะพี่น้อง ยิ้มสุดทาง มื้อนี้อิ่มบุญคักๆ เอาบุญมาฝากจ้า บุญมาฝาก มาเด้อ มาจ้าพี่น้องจ้า มากินต้มเส้นนำกันจ้าพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆๆๆ เอาจัดไป จัดไป จัดไป ไปไปไป กินไป กินไป แม่ครัวก้มๆ เงยๆ ก้มๆ เงยๆ ว้าย อย่าฟ้าวเป็นลมเด้อคุณพี่ <laughs> ครูปุ้มบอกว่า พี่สิรอดปะนี่ พี่สิรอดปะ รอดอยู่มื้อนี้ รอดอยู่นี่ ใกล้หมดแล้วค่ะพี่น้อง ตักไปตักมา ตักไปตักมา สิหมดแล้วค่ะ หม้อใหญ่ๆ ไหมคะ เบอร์ 60 ของเฮา แข่งหม้อแล้วแข่งอีก แข่งอีก หมดเลยบาดนี้ ขายดีคักดีแน่เลยจ้า เสร็จภารกิจของเราวันนี้แล้ว บ๊ายบายค่ะ เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องจ้า รอบหน้าสิไปไสเดี๋ยว อย่าลืมกดหัวใจให้กันนะจ้า สิหาคลิปดีๆ มาให้เบิ่งกันอีกเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย